สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดถึงนโยบายการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ประเทศไทยจะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศให้มีความพร้อมเป็นพลเมืองโลกได้อย่างไร การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ตามแผนพัฒนาฉบับที่ 8 ได้ปรับเปลี่ยนแนวคิดการพัฒนา จากเดิมที่เน้นการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นจุดมุ่งหมายหลักแต่เพียงอย่างเดียว เป็นการเน้นให้คนเป็นศูนย์กลางหรือเป้าหมายสุดท้ายของการพัฒนา เพราะคนเท่านั้นที่จะเป็นปัจจัยชี้ขาดถึงความสำเร็จของการพัฒนาในทุกเรื่อง โดยการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นเพียงเครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะช่วยทำให้คนมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายของการพัฒนาอีกต่อไป รวมทั้งปรับเปลี่ยนวิธีการวางแผนการจัดวางแผนแบบแยกส่วนรายสาขาเศรษฐกิจ หรือสังคมที่ขาดความเชื่อมโยงเกื้อกูลต่อกัน มาเป็นการพัฒนาแบบ ร่วม ส่วนหรือบูรณาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมุ่งเน้นที่จะให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วม ในการพัฒนาประเทศทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบ คือร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมติดตามผล ร่วมปรับปรุงวิธีการดำเนินงาน และร่วมได้รับประโยชน์จากการพัฒนา หลักการในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คือ 1. ประเมินสถานการณ์ตลอดจนความต้องการ ที่ถูกต้องและแท้จริง การเริ่มต้นที่ถูกต้องทิศทางทำให้เราเดิน ไปถึงจุดหมายได้อย่างยอดเยี่ยม ดังนั้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ จึงดีที่ดีควรเริ่มที่จะทำการศึกษาตลอดวิจัยข้อมูลในด้านนี้อย่างจริงจัง เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ถูกต้องและวางแผนการพัฒนามนุษย์ได้ตรงกับเป้าหมายที่ต้องการ 2. ออกแบบวิธีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ถึงแม้ว่าเราจะมีข้อมูลที่ดีสำหรับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรเพียงไร แต่หากใช้วิธีการพัฒนาที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เหมาะสมแล้ว ก็อาจทำให้ผลลัพธ์ที่ได้นั้นสูญเปล่า หรือไม่ตอบโจทย์ได้เช่นกัน 3. การประเมินผล การประเมินผลนั้นเป็นกระบวนการที่สำคัญอย่างยิ่งในกระบวนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นอกจากเราจะรู้ว่าวิธีการที่เราเลือกนั้น มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับการนำมาใช้กับบุคลากรของเราหรือไม่ ฝ่ายทรัพยากรบุคคลเองก็จะได้เก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญขององค์กรด้วย 4. สรุปและแจ้งผล หากเสร็จสิ้นกระบวนการและควรทำสรุปผลต่าง เพื่อเป็นฐานข้อมูลของบุคคลนั้นๆ ตลอดจนเป็นฐานข้อมูลสำคัญขององค์กร ขณะเดียวกันก็ควรจะแจ้งผลสรุป ในกระบวนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละครั้ง ไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย ตั้งแต่ผู้เข้าร่วมการฝึกอบรม หัวหน้างาน หรือแม้กระทั่งผู้บริหารองค์กรเองก็ตาม การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดขั้นตอนหนึ่งในการบริหาร การพัฒนาทรัพยากรมีผลอย่างมากต่อความสำเร็จขององค์กรสมัยใหม่ ซึ่งมีแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีขั้นสูง และมีแนวโน้มที่จะเป็นองค์กรขนาดใหญ่ การดำเนินงานพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรของทางปฏิบัตินั้น ควรจะเริ่มตั้งแต่เมื่อพนักงานเหล่านั้นเริ่มเข้ามาทำงานโดยการปฐมนิเทศ และจะต้องดำเนินพัฒนาอีกต่อไปเรื่อยๆ ตลอดที่เขายังคงทำงานในองค์กร การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กับสังคมนั้นต้องเริ่มจากการพัฒนาตนเองก่อน คนไทยยุคใหม่ควรมีนิสัยใฝ่รู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองและแสวงหาความรู้ตลอดชีวิต มีความสามารถในการสื่อสาร การวิเคราะห์ การแก้ปัญหา คิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีจิตสาธารณะ มีระเบียบวินัย คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม ทำงานเป็นกลุ่มได้ มีศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม จิตสำนึก และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รังเกียจการทุจริต ต่อต้านการซื้อขายเสียง สามารถก้าวทันโลก มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่สมบูรณ์แข็งแรง เป็นกำลังคนที่มีคุณภาพ มีทักษะ ความรู้ที่จำเป็น มีสมรรถนะ ความรู้ความสามารถ และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีโอกาสการรู้เท่าเทียมกันและเสมอภาค นโยบายการบริหารและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ปี 2564 1. การวางแผนกำลังคน มีการกำหนดโครงสร้างองค์กรและการวางแผนกำลังคน เพื่อกำหนดจำนวนพนักงานในแต่ละสายงานให้เหมาะสม สามารถทำงานได้ตอบโจทย์ภารกิจและวัตถุประสงค์การจัดตั้งสำนักงานโดยมีการเข้าใจว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการบรรลุเป้าหมายตามนโยบายและแผนชาติได้อย่างไร 2. การสรรหาคนดีคนเก่งเพื่อปฏิบัติงานตามภารกิจของหน่วยงาน ดำเนินการสรรหาคัดเลือกพนักงานที่สอดรับกับโครงสร้างและอัตรากำลัง โดยมีกระบวนการที่โปร่งใสและเป็นธรรม สอดรับตามกฎระเบียบและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง พร้อมทำการสรรหาเชิงรุก ด้วยการเพิ่มช่องทางการสรรหาหลากหลาย เพื่อการเข้าถึงผู้สมัครที่มีความรู้ความสามารถ พร้อมทั้งให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของพนักงาน ด้วยทุนการศึกษาในสายงานที่สำคัญและเป็นที่ต้องการ 3. การพัฒนาบุคลากร มีดำเนินงานตามแผนและรายงานคณะกรรมการและอนุกรรมการอย่างสม่ำเสมอ โดยมุ่งให้พนักงานในทุกระดับได้รับการพัฒนาขีดความสามารถอย่างเหมาะสม ประกอบด้วยหลักสูตรความรู้เฉพาะด้าน ทักษะบริหารงาน ทักษะที่เป็น soft skill และทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 4. การสร้างทางก้าวหน้าในสายอาชีพ ให้ความสำคัญต่อความก้าวหน้าในสายอาชีพของพนักงาน โดยมีการกำหนดคำอธิบายระดับตำแหน่ง การพัฒนาขั้นความสามารถ เพื่อกำหนดเส้นทางความก้าวหน้าในสายอาชีพของตนเองและผู้ใต้บังคับบัญชา 5. การพัฒนาคุณภาพชีวิต คำนึงถึงคุณภาพชีวิตของพนักงาน จึงมีการกำหนดนโยบายและแนวปฏิบัติในการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้เกิดความสมดุลยืดหยุ่นปลอดภัย และมีกิจกรรมเสริมสร้างสัมพันธภาพอันดี ระหว่างพนักงาน ซึ่งจะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน 6. การบรรจุและแต่งตั้งบุคลากร สำนักงานกำหนดกระบวนการดำเนินการบรรจุและแต่งตั้งบุคลากรตามกฎระเบียบ หรือข้อบังคับที่เกี่ยวข้องด้วยความเสมอภาคและโปร่งใส โดยพิจารณาจากความรู้ความสามารถและประสบการณ์เป็นสำคัญ 7. การประเมินผลการปฏิบัติงาน กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการประเมินผลและปฏิบัติงานในประกาศของสำนักงานอย่างชัดเจน และเป็นที่ทราบของพนักงานโดยทั่วกัน อันเป็นไปตามข้อบังคับคณะกรรมการบริหาร สพทอ.ว่าด้วยการบริหารงานบุคคล พ.ศ. 2554 และแก้ไขเพิ่มเติม และประกาศ สพทอ.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หรือลูกจ้างของ สพทอ. 8. การส่งเสริมจริยธรรมและรักษาวินัยของบุคลากรในหน่วยงาน ให้ความสำคัญและกำหนดนโยบายเกี่ยวกับการมีจริยธรรมวินัยและการปฏิบัติงาน ซึ่งได้การประกาศเป็นแนวปฏิบัติสำหรับผู้ทำงานตามข้อบังคับคณะกรรมการบริหาร สพท.ว่าด้วย ประมวลจริยธรรมกรรมการ ผู้อำนวยการ และผู้ปฏิบัติของ สพฐ นอกจากนี้ ตามข้อบังคับคณะกรรมการบริหาร สพฐอ ว่าด้วยการบริหารของบุคคล พ.ศ. 2554 และแก้ไขเพิ่มเติม ยังกำหนดให้พนักงานและลูกจ้าง ต้องรักษาวินัยตามที่กำหนดเป็นข้อปฏิบัติและข้อห้ามไว้ในหมวดนี้โดยเคร่งครัดอยู่เสมอ มีกรอบแนวคิดทางการขับเคลื่อนภารกิจขององค์กรและแนวทางการปฏิบัติการพัฒนาขีดความสามารถบุคลากรที่สอดรับกับนโยบายและแผนระดับชาติข้างต้น โดยนโยบายในการบริหารทรัพยากรมนุษย์ของ สพฐอ พ.ศ. 2563 ถึง พ.ศ. 2565 มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมของบุคลากรในทุกมิติ เพื่อเข้าสู่เศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล พร้อมปรับปรุงแนวนโยบายและแนวปฏิบัติในการบริหารทรัพยากรบุคคลตามข้อบังคับคณะกรรมการบริหาร สพฐอ ว่าด้วยบริหารงานบุคคล พ.ศ. 2554 และที่แก้ไขเพิ่มเติมให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลก พร้อมยึดมั่นในการมีธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน ให้ความสำคัญกับการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ร่วมทั้งคำนึงถึงผลกระทบต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ